เธอรู้หรือไม่ว่าคำเหล่านี้ทั้งหมด ออกเสียงกันหมดเลย <laughs> จังไหนยาย เริ่มคำแรก บางคนบอก brew brew ไม่ใช่จ้ะ brew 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 ก็คือสระอูนะจ๊ะ ไม่ใช่สระอิว <laughs> brew ก็เหมือนแบบว่าทำกาแฟใช่ไหม He brews coffee แบบนี้ แล้วคำว่าสีฟ้าก็เช่นเดียวกัน blue แค่เปลี่ยนเป็นลอลิงควบกล้ำนะคะ blue แล้วก็มาแบบที่สะกดแบบเดียวกันด้วย คือคำว่า true ใช่ไหม อันนี้คนพูดถูกจะเขียนว่าแบบทอทหารรอเรือสระอู อันนี้ถูก true ใช่ปะ blue เหมือนกันสระอู จากนั้นคำนี้โอ๊ยมันจะมาครูยังไง มันครุยสระอุยคักๆยาย <laughs> ไม่ใช่นะคะ ตัวนี้ออกเสียงว่า cruise cruise เหมือนชื่อดาราท่านหนึ่งนะคะ Tom Cruise นะ เป็นสระอู แล้วเติมเสียงด้านหลังเฉยๆนะคะ Tom Cruise โอเคไหมลองฝึกดูนะ ไม่ใช่ทอมคุย <laughs> ใครเรียกทอมคุยยอมรับมาในคอมเมนต์ตัวนี้เลย ต่อไปตัวนี้สะกดเหมือนคำแรกนะคะ ก็คือคำว่า crew อันนี้เหมือนครู ครูแบบครูบ้านเราเลยอะเออสระอูเลยนะคะ So you might hear something like a cabin crew, a cabin crew สระอูนะคะ ก็คืออันนี้แปลว่าเจ้าหน้าที่บนเครื่องบิน พนักงานบนเครื่องบินใช่ไหมคะ เป็น flight attendant, air hostess or cabin crew แล้วก็อีกคำหนึ่งนะคะคำนี้กี๋สอน คือจริงๆสอนนักเรียนที่เป็น beginners นี่แหละ แต่เขาจะบอกว่า fly, flew, flown เออช่องสองของคำว่า fly นะคะไม่ใช่ flew แต่เป็น flu flu ออกเสียงเหมือนกันกับไข้หวัด flu เห็นไหม flu ตัวเนี้ยออกเสียงเหมือนกันเลย flu เช่นเดียวกับการสะกดแบบ shoes สะกดแบบ oe <laughs> ก็ออกสระอูได้เหมือนกันนะดังนั้นจริงๆ แล้วตัวสะกดภาษาอังกฤษเนี่ยมันไม่ตามตัว เออ มันแล้วแต่เลยนะจ๊ะ ดังนั้นเราก็ต้องรู้เนาะว่าแต่ละคำออกเสียงยังไง เช่นรองเท้าเนี่ยเราคุ้นมาตั้งแต่เด็กว่า เอ้ย มันออกเสียงว่า shoes แบบนี้ใช่ไหมดังนั้นเราต้องพยายามคุ้นเคยกับคำอื่นๆ ที่สะกดแบบอื่นด้วยนะคะ ที่ออกเสียงสระอูคำสุดท้าย ฉันได้ยินจุยตลอด จุย orange juice มันบ่แม่นเดสาวนะคะ ตัวนี้ก็ออกเสียงเดียวกันเลย คือสระอูนะคะ คือ juice juice orange juice สระอู แล้วเติมเสียงท้ายเฉยๆ <laughs> เป็นไง ใครทึ่งอึ้งไปเลยว่า เฮ้ยคำเหล่านี้ ฉันออกเสียงผิดมาตลอดเลย ยอมรับมาในคอมเมนต์ซะดีๆได้ไม่เป็นไรนะคะ ก็เปลี่ยนใหม่ลองฝึกสระอูทั้งหมดดูเนาะ